เดี๋ยวจะไปดูครอบครัวนี้กันนะครับนี่เขามากันพ่อแม่ลูกเลยนะ เขามาตกปลากันที่ผมคุยเขาเมื่อกี้ได้โอ้โหได้หลายตัวเลย พี่ผู้หญิงเขาเก่งมากเลยก็ตกแป๊บๆหย่อนจุดลงไปปั๊บได้แล้ว นะครับเก็บบันทึกภาพให้เขาดูนั่นแหละ ก็ได้แล้ว ตกปลาทำกับข้าวกินนะครับทำแกงไปทอดอะไรเนี่ย สนุกนะ อาชีพจริง นั่นได้อีกแล้วเห็นไหมโอ้ ได้เลยนะครับไม่นานใช่ไหมไม่นานนะพี่ แป๊บเดียวก็ได้เลย โอ้ ลอง เอาลงเอาอีกแล้ว นะครับ โอ้นี่ครับมืออาชีพจริงๆนะเขาตกปลา ทำกับข้าวกินกันนะ เมื่อกี้ 3-4 ตัวติดกันเลยนะเมื่อกี้ ฝีมือจริง ก็เลยทำให้ดูนะ ได้เห็นว่า ชีวิตเขาเป็นยังไง อันนี้เขาต้องแบบมีประสบการณ์นะ เขาถึงรู้ว่าจังหวะไหนอะไรหาปลายังไง นี่เห็นไหมได้อีกสองโอ้ย จะเต็มกระป๋องอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวเลยก็ได้เนี่ย เล็กได้เปล่าลูกว่าตัวเล็ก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 ได้ไหม เล็ก ปั่นใหญ่เลยลูกได้แล้วเปล่า โอ้เก่งเว้ยตัวเล็กได้เว้ยโอ้สุดยอดเลย โอ้เก่ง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 ได้อีกแล้ว โอ้โหยังไง สุดยอด เก่งมากโอ้โหจ้าจ้านี่แหละครับก็เอาให้ชมกันนะเป็นไงโอ้โห คุ้มจริงได้มาเห็นแบบนี้นะครับ ช่วยกันนะครับครอบครัวครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับ กับชมบอกช่วยของผมนะครับครับ